มันเราเหมือนพวกเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันอะในการที่จะมาอยู่ที่งานเนี้ยครับ แล้วก็ทุกคนดูแบบว่า ดูพร้อมเปิดรับความแตกต่าง แล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนได้เป็นตัวเองจริงๆอะครับ วันนี้ดูจากสภาพงานแล้ววันนี้น่าจะสนุกเหมือนกันครับ
นานไหมคะ จะขึ้นตอนไหน
ครับ
สัมภาษณ์เสร็จไปเลยอ่ะ
โอ้ยผมว่าผมเตรียมตัวง่ายมากกับงานนี้ก็คือการเป็นตัวเองครับ ใช่ไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วงานนี้อยากให้ทุกคนได้เป็นตัวเอง
ครับ
แบบว่าด้วยด้วยความสะดวกสบายของตัวเองอะครับแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า อยากรู้ว่างานเนี้ยจะเชิดชูความเป็นตัวเองของแต่ละคนได้ขนาดไหนเหมือนกันผมก็เลยเป็นตัวเองมาจริงๆครับ
ก็สำสำหรับโอมเตรียมตัวโอมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยรู้สึกว่าแค่มาเป็นตัวเองได้เผยแพร่ในตัวเองความเป็นตัวเองแต่ว่าจริงๆอันเนี้ยเป็นเป็นการมา Pride ครั้งที่สอง เออเมื่อสองปีที่แล้วก็มางาน Pride ใช่แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมาเองแบบไม่ได้มา
ร่วมงานเลย
แต่ว่าแต่ว่าวันเนี้ยเขาได้รับ
พี่เอ็มอยู่
เขาได้รับเชิญมา ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นเกียรติมากๆ
อ่าผมว่าคอนเซปต์ชุดเรานี่ก็ผมผมรู้สึกว่าพอพูดถึงงาน Pride สำหรับตัวเองนะ เรารู้สึกว่ามันมีความ colorful อ่ะมันมันมีความแบบว่าสีต้องจัดจ้านนิดนึงเพื่อแบบว่าแล้วก็มีหลากหลายสีเพื่อเพื่อโชว์ด้านของความที่ว่าเหมือนความรักมีหลายสีมีหลายมีหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ต้องมาจำกัดตัวเองว่าวันนี้เราแต่งสีนี้แล้วนี้วันนี้เราแต่งสีนี้เนาะเราก็เหมือนมีความ colorful กับตัวเองนิดนึงเปิดรับความอิสระนะครับ
ครับผม
colorful สุดๆเลย
เออตั้งแต่หัวจรดเท้า
ชอบมากชอบกางเกงเธอมากเลยอ่ะ
กางเกงผมเหรอ
ใช่
เออชอบ
ชอบคนใส่ไม่ได้นะ
ก็ก็ชอบชอบทั้งตัวครับผมครับผมก็ในฐานะเอ่อพวกเรานะครับ JimmyOhm ก็อยากจะขอฝากงาน Pride Parade ครับโอเคสวัสดีครับงั้นอีกรอบนะ
สัมภาษณ์อยู่
แล้วพวกเรา JimmyOhm นะครับอยากจะขอฝากงาน Pride Parade ปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมมาติดตามบรรยากาศกันนะครับ
สำหรับเราสองคนเนาะตอนนี้ซีรีส์กำลังเข้มข้น
อ๋อใช่ครับ
ครับ
เมื่อวานก่อนก่อนหน้านี้ก็คือแบบ love scene แบบฮอตมากใน
เหรอครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้ติดตาม ในในส่วนของเราแปดนะมันเป็นยัง
ว่า
อ่า
ไงบ้าง
โอ้โหนี่คือแบบว่าเราเจาะจง อี พี มาเลย
เอาทีละ อี พี
ได้เลยครับ
โอเคครับได้
เอาทีละ อี พี เนาะก็สุดท้ายแล้วผมว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันมีความที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากในบางอย่างนิดนึงนะครับ ในในในโดยเฉพ เพราะฉาก love scene ของเราก็พูดตรงๆแล้วกันนะครับ ก็จริง ๆ แล้ว เรารู้สึกว่าตอนที่เราทำงานนั้นออกไป เรารู้สึกว่ามันคือการแสดงที่ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราไม่รู้ว่าจะได้เจอ เจอการทำงานแบบนี้อีกไหม และได้บทนี้อีกไหม ใช่ เรารู้สึกว่ามันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ทำเนาะแล้วก็เสียงตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างดี ดีบ้างไม่ดีบ้างอันนี้เราเข้าใจทุกอย่างเลยครับ <laughs> ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ตามบทเลยครับอืมเราก็ตามที่ว่าตัวละครเนี่ยเขาเขาเติบโตมายังไง
ครับผม
มันมี background ของมันมีการเติบโตของตัวละครในทุกซีนอยู่แล้ว แล้วซีนนั้นก็เป็นซีนสำคัญที่จะทำให้ตัวละครได้เติบโตไปอีกก้าวหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม สำหรับโอมก็เอาจริงๆผมก็ชอบนะแล้วก็แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้เล่นซีนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าคู่ของเราเนี่ยได้เอ่อนำเสนอ เขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์ของความรักที่ อาจจะไม่ได้แบบเป็นเป็นที่นิยมในชีวิตปกติก็คือ บี ดี เอส เอ็ม ซึ่งผมคิดว่าเอ่อไลฟ์สไตล์แบบ บี ดี เอส เอ็ม มันเป็นอะไรที่ใหม่มาก เลยแบบใหม่มากๆเลยแบบบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินด้วยซ้ำบางคนอาจจะไม่เคยเห็น ซึ่ง ผมคิดว่า จริงๆแล้วอะไลฟ์สไตล์นี้มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ปกติมาก ก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอตรงนี้ครับ
ครับ
ความรู้สึกใน อี พี แปดมันเป็นเหมือน พอเป็น อี พี เก้าก็คือมันก็เป็นเหมือนเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ก็ผมว่ามันก็ เป็นปกติของของของเนื้อเรื่องของซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ ว่ามันก็จะมันก็จะมีหลาย หลายอารมณ์นะครับผมก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เชิดชูว่า อี พี นี้จะรู้สึกยังไงหรือว่าจะเป็นยังไงสุดท้ายมันก็ดำเนินตาม ตามสิ่งที่ตัวละครเจอเจอแล้วก็คุณผู้ชมได้รู้สึกอะไรกับตัวละครนั้นมากกว่า
ครับ
แฟนๆบอกว่าแบบรามินเริ่มห่วง
<laughs> ครับมันก็
หรอ
มันก็น่าจะมาจาก อี พี แปด นั่นแหละ ที่ ที่เติบโตขึ้นมาความ
เอาจริงๆเอาจริงๆผมว่าเขาห่วงมาตั้งแต่
ความสัมพันธ์เรา
อี พี แรกๆเลยนะครับ
เพิ่งมาเรียกว่าได้ว่าเพิ่งมาแบบว่า อะไรอะ แสดงออกแล้วกัน เราซึมมานิดนึง ด้วยความ
หรอ อืม
เรารู้สึกว่าน่าจะใช้ความรุนแรงน้อยลงมั้ง จากที่เราโดนปลูกฝังมาจากพ่อเนาะเออตัวรามินเขาก็จะ ก็จะมีความแบบเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นครับ แล้วก็ทะนุถนอมเขามากขึ้น
ในตอนที่เหลือนี่มันจะหวานเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
อันนี้เราพูดได้หรือเปล่าเนี่ย
พอจะ spoil ได้ไหม
ไม่กล้าพูดเลยครับ
ไม่อยาก spoil แต่พี่พี่อยากรู้ใช่ไหม
นิดนึง
<laughs>
ก็อาจจะขมขึ้นหรือว่าขมน้อยลง ก็ได้
ให้แฟนๆคอยติดตาม
ใช่ ก็ อยากให้ติดตามกันเองมากกว่า
ช่วงนี้สองคนก็คือออกงานคู่กัน ทั้งงาน
บ่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ดูแลสุขภาพ
ขอบคุณที่ถามครับ
ถ้าเป็นพี่จิมมี่ก็ไปฟิตเนสทุกวันเลย เขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับส่วนผมเนี่ยก็
ครับ โอ้ยคุณก็แข็งแรง คุณอุ้มผมได้เลยนะ โอมน้องโอมอุ้มผมได้นานอยู่ แข็งแรงเหมือนกัน
แขนล้าเลยนะ
เออ แต่ว่าเสร็จปุ๊บเขาบ่นเขาปวดแขนมากเลย
นะครับ
ก็จริง ๆ อยากฝากให้น้องโอมก็คือนอนเป็นเวลา
คุณด้วย พวกเราทั้งสองคนเลยนะครับ ก็เอาจริงๆงานก็ยังก็ก็ก็ยังมีเวลานอนอยู่นะครับ แต่ว่าเวลานอนของเราเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่ จะอยู่ใน time zone อื่นมากกว่า
โอมเนี่ยแหละโอมชอบนอนเวลาตอนเช้า
น้อยลงแล้ว
น้อยลงแล้วใช่ไหมดีครับ
อเมริกาเลยครับผม
ต่างคนต่างห่วงกันใช่ไหม
อะไรนะครับ
ต่างคน
เป็นห่วงแล้วกันครับเป็นห่วง
เป็นห่วง
เดี๋ยวกลัวจะทำตื่นมาทำงานไม่ไหวครับ
หลับ
เดี๋ยวหลับเดี๋ยวหลับ
โอเคขอฝากติดตามผลงาน
ครับก็ตอนนี้นะครับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมกำลัง on air อยู่เมื่อวานก็เป็นตอนที่เก้านะครับผมแล้วก็มีสิบสี่ตอนด้วยกันนะครับก็ยังไง
เหลืออีกห้าตอนแล้ว
ใช่ครับยังไงก็ฝาก ซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดจริงๆแล้วก็ทุกทีมงานทุกคนเนี่ยต้องการที่จะเหมือนยกระดับอะไรสักอย่าง ขึ้นไปจากซีรีส์นี้ทุกคนตั้งตั้งใจทำงานออกมาให้ดีมากเป็นซีรีส์ที่เรารู้สึกว่ามัน เรามาดูเองเราเราเรายังรู้สึกเลยว่ามันดีทั้ง costume ดีทั้ง production การแสดงเราก็พยายามยกระดับออกมาให้ดีที่สุด
อ่า ครับผมก็เรียกได้ว่ายิ่งตอนดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย เนื้อเรื่องก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
กล้องกลางข้างล่างนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ